สวัสดีครับ วันนี้อยากจะมาพูดเรื่องเงินบาทนะครับ ประเด็นก็คือว่าผมไม่อยากจะเห็นเงินบาทไปแตะระดับ สามสิบหก บาทต่อดอลลาร์สหรัฐเรียกว่าให้อ่อนค่าแรงๆไปเลยในช่วงนี้ เพราะอะไรนะครับ ต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่าที่ผ่านมานะฮะบาทเองในช่วงนี้อ่อนค่าก็จริงนะฮะไปแตะระดับ สามสิบสาม บาทต่อดอลลาร์สหรัฐกลับมาย่อตัวลงก็แล้วแต่ แต่วันนี้ก็คือต้องมาดูกันนะครับว่ามันมีประเด็นมากมายที่ต้องเข้าใจนะครับว่าบาทอ่อนก็ยังไม่พอนะครับประเด็นอย่างนี้ครับวิธีดูก็คือว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยบาทอ่อนค่าเทียบดอลลาร์สหรัฐราวสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ยมาสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะเรียกว่าแรงแทบที่สุดในภูมิภาคเลยนะมีอินโดนีเซียรูเปียเขามากกว่าเราหน่อยแต่ยังไงก็แล้วแต่วันนี้เองถ้าย้อนกลับไปในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาเราแข็งไม่หยุดนะครับแล้วก็แข็งแรงก็เทียบกับเพื่อนบ้านด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เองจะหาจังหวะอะไรก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าเป็นทางรอดอย่างหนึ่งของเศรษฐกิจไทยในภาวะที่มีความไม่แน่นอนสูงนะครับอย่างน้อยเองมีการส่งออกหรือรายได้อะไรก็แล้วแต่แปลงกลับมาเป็นรูปเงินบาทอย่างน้อยเองพอที่จะประคองได้ต้องเข้าใจเวลาเราดูค่าเงินบาทเราดูอะไรหนึ่งการเกินดุลบัญชีเดินสะพัดปัจจัยการเกินดุลบัญชีเดินสะพัดวันนี้ยังเกินดุลนะครับการส่งออกหดตัวแต่นำเข้าหดตัวหนักกว่าอย่าลืมนะฮะว่าการส่งออกหดตัวตามตลาดโลกตลาดจีนอ่อนแอแต่การนำเข้าหดตัวแรงเพราะวัตถุดิบที่นำมาใช้ในการผลิตเพื่อการส่งออกก็ชะลอการนำเข้าสินค้าทุนต่างๆคนก็เองก็ชะลอการลงทุนราคาน้ำมันก็ลงดิ่งวันนี้เองก็สะท้อนภาพว่าการนำเข้าหดตัวแรงกว่าเราเกินดุลบัญชีการค้านะบัญชีเดินสะพัดก็ยังเกินดุลรายได้ท่องเที่ยวเองไม่ต้องพูดถึงนะฮะแม้ว่าจะน้อยก็แล้วแต่แต่อย่างน้อยเองเป็นปัจจัยที่เป็นไปบวกการเกินดุลนะอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของดุลทุนเคลื่อนย้ายอันนี้ขาดดุลนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าทุนเคลื่อนย้ายก็มาจากเรื่องของเงินที่ไหลออกนะครับว่าคนเองเทขายต่างชาติขายหุ้นขายบอนด์ไป สองแสน กว่าล้านบาทแล้วตั้งแต่ต้นปีมานะแต่ยังไงก็แล้วแต่อาจจะขายต่อเนื่องได้แต่ตัวนี้เองนะฮะสหรัฐทำ คิว อี ก็แล้วลดดอกเบี้ยก็แล้ว โดยปกติเวลาทำ คิว อี บาทจะแข็งนะแต่รอบนี้ไม่ใช่ก็ไม่ใช่มาดูถึงไอ้ไอ้ตัวบัญชีที่นักเศรษฐศาสตร์ดูวันนี้มันเกิดเรื่องของแพนิคเรื่องของความตกใจนะคนกังวลกับเรื่องสภาพคล่องกลัวว่าวิกฤตมันจะแรงเท่ากับปีศูนย์แปดหรือเปล่าหรือไป Great Depression หนึ่งเก้าสองเก้าไปเลยอัตราการว่างงานสหรัฐจะพุ่งขึ้นไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยหรือเปล่าวันนี้เราไม่รู้แต่คนก็กลัวครับว่าธุรกิจมันจะเกิดการ default นะคนเองจะผิดนัดชำระหนี้จะลามจาก liquidity crisis เป็น credit crisis นะก็คือความสามารถในการชำระหนี้ธปท.แบงก์ชาติก็ลดดอกเบี้ยไปแล้วทำ คิว อี ไปแล้วนี่เป็นเรื่องดีนะฮะแต่อาจจะยังไม่พออาจจะต้องมาดูกันอีกทีว่าจะทำอะไรเพิ่มเติมโดยสรุปเรามองนะครับว่าเราอยากเห็นบาทอ่อนนะแล้วก็เราวิเคราะห์มาดูเนี่ยบาทเองโอกาสในช่วงไตรมาสสองจะเรื่องความไม่แน่นอนโอกาสจะไปสักสามสิบสี่บาทต่อดอลลาร์สหรัฐได้แต่หลังจากเหตุการณ์สงบโอกาสที่จะมาสัก สามสิบสามจุดห้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐได้นี่คือที่เราวิเคราะห์แต่ที่เราอยากเห็นคือบาทอ่อนแรงๆฮะอย่าลืมว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกลุ่มที่ต้องระมัดระวังกลุ่มที่นำเข้าสินค้ามากๆนะและใช้ของในประเทศใช้ขายในประเทศอาจจะระวังแต่ว่ากลุ่มที่ได้ก็สินค้าเกษตรกลุ่มพวกนี้ใช้วัตถุดิบในประเทศและส่งออกก็ต้องมาติดตามกันดูครับวันนี้สวัสดีครับ